สวัสดีค่ะ ชื่อพอเพียงเทียนทองอินนะคะ ชื่อเล่นชื่อแองเจิลค่ะ ชื่อภาพนี้มีชื่อว่าส่องสว่างท่ามกลางทางมืดมนค่ะ ชีวิตของมนุษย์มักพบเจอกับความมืดมน เปรียบเสมือนความสิ้นหวังที่ไม่สามารถรู้ได้ว่า เราจะพบเจอแสงสว่างอันรุ่งโรจน์อีกครั้งหรือไม่ ในที่สุดเราจะได้เรียนรู้ว่าแสงสว่างนั้นอยู่ใกล้กับเราเพียงเอื้อม ขอแค่ก้าวเดินต่อไป สิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของฉันในตอนที่ตัดสินใจกดชัตเตอร์ด้วยนิ้วชี้ ก่อนหน้านี้ณวัดราชนัดดารามวรวิหาร ฉันและเพื่อนร่วมกลุ่มกำลังเดินทางเข้าไปยังปราสาทที่เรียกกันว่าโลหะปราสาท วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระราชนัดดาของท่าน ซึ่งเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกของไทยอีกด้วย หลังจากที่ก้าวเข้าไปยังวัดแห่งนี้ครั้งแรก ฉันก็รู้สึกถึงความรู้สึกที่ชัดเจนโจมตีเข้ามา นั่นก็คือความตื่นตาตื่นใจในความตระการตาของที่แห่งนี้ แสงแดดที่สาดส่องเข้ากับปราสาท สีทองอร่ามแต่งแต้มไปด้วยแสงแดด สะท้อนความโดดเด่นที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้สีเขียวแซมดอกไม้ เป็นภาพที่ฉันคิดว่ามีแต่ในนวนิยายเสียอีก เมื่อเข้าไปก็ได้พบเจอกับคุณลุงคนหนึ่งพร้อมกับจ่ายเงินค่าเข้าชม 10 บาท พวกเราเข้าสำรวจด้านในปราสาททันที ในตอนแรกพวกเราใช้เวลาในการสำรวจชั้นล่างค่อนข้างนานค่ะ จนใครสักคนหนึ่งกล่าวชวนให้ขึ้นไปสำรวจข้างบน บันไดที่นี่เป็นลักษณะบันไดวน รูปร่างคดเคี้ยวหมุนวนขึ้นไปหลายต่อหลายชั้นจนนับไม่ถ้วน พวกเราเดินขึ้นด้วยความเหนื่อยล้าและสงสัยว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนกันนะ จนได้มาหยุดที่ชั้นหนึ่ง ฉันมองรอบตัวความมืดมิดเข้าปกคลุมรอบกาย ทางเดินที่แคบแยกออกเป็นสี่ทิศจากบันได เลือกเดินตรงไปทางข้างหน้าของตัวเองและได้พบกับสิ่งที่ตนเองคาดไม่ถึง ภาพของเพื่อนในกลุ่มกำลังถ่ายภาพปราสาทจากประตู ไวกว่าใจนึกฉันรีบยกกล้องขึ้นมาและกดชัตเตอร์ทันที แสงแดดที่ส่องกระทบปราสาทสาดเข้ามาภายใน เปรียบเหมือนความหวังดั่งแสงสว่างบนเส้นทางอันมืดมิดที่เราพบเจอโดยไม่ทันตั้งตัว ให้ฉันได้คิดว่าบางครั้งชีวิตของมนุษย์นั้น ในระหว่างการเดินทางอาจพบเจอกับความเหนื่อยล้าหม่นหมอง แต่ในขณะนั้นเพียงเราก้าวเดินต่อไป อาจจะได้เจอแสงสว่างที่เปรียบเสมือนโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอบคุณค่ะ
ภาพนี้ทันทีที่เห็นภาพไม่นึกว่า จะสร้างมิติของภาพได้ประมาณนี้ เพราะว่าดูองค์ประกอบของภาพแล้วเนี่ยมันเป็น perspective ที่เป็นศูนย์รวมใน center ของภาพได้เลย ผนังสองข้างจากด้านบนขวาพุ่งไปสู่เป้าหมายตรงจุดทั้งซ้ายขวานะครับ และที่เห็นได้ชัดเจนคือแสงและเงาที่ตกลงไปบนพื้นนั้นเขาวางองค์ประกอบของภาพได้ค่อนข้างจะดีมาก ไม่เกินไม่เลยเป๊ะอยู่ตรงนั้น แล้วพอแหงนขึ้นไปข้างบน คือเป็นที่สะดุดตามากเพราะว่าสีทองที่อยู่ตรงนั้นมันเป็น impression ของในภาพเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่นิดเดียวเท่านั้นว่า ผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นมีสีหน้าอะไรไม่รู้แต่มันหม่นหมองไปหน่อยเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าว่า ในส่วนรวมขององค์ภาพเนี่ยแสงเงาได้มันสมกับเนื้อเรื่องที่ผมบอกแล้วว่าภาพนี้มันสวยดีภาพ ดีเรื่องนะครับนะฮะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เฟื่องด้วยปัญญาแสวงหานะครับ ทุกคนก็คงได้ฟังเนาะว่านักเขียนผู้นี้นะฮะต้องเรียกว่าเป็นนักเขียนแล้วนะฮะมีการเล่าเรื่องมีชั้นเชิงในการเขียนแล้วมีการเปรียบเปรยแล้วก็มีการเล่าบรรยากาศเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ร่วมเดินทางไปกับเขาด้วยเลยนะครับถือว่าเยี่ยมมากมาก
ขอบคุณค่ะ
ผมชอบรูปนี้นะฮะเพราะว่ามันมีมิติแล้วก็มันเหมือนมีแสงมาหาเราเลยจากการสะท้อนเนี่ยมันทำให้มีชีวิตนะฮะผมว่ามีชีวิตมีแสงที่ เป็นภาพศิลปะ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับก็ มีการเขียนมีการบอกเล่ามี เปรียบเปรยมีฉากมีบรรยายถึงสถานที่ว่านี่อยู่ที่ไหนนะครับมีการเล่าเป็น เรื่องราวเป็น step เป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็ตอนจบ ก็โอเคนะครับเพราะมีการเปรียบเทียบมีการปิดสรุปได้ดี มีสิ่งหนึ่งเมื่ออันนี้เราเขียนมาก่อนใช่ไหมครับเมื่อเขียนมาอ่านเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เมื่อเราอ่านเสียงดังเนี่ยเราจะรู้ว่ามีคำซ้ำคำผิดอย่างเช่นรู้สึกความรู้สึกเนี่ยถ้าเราอ่านเสียงดังเราจะรู้เมื่อวานเนื่องจากไม่มีเวลาเลยไม่ได้ทบทวนว่าเมื่อเราเขียนอะไรเสร็จเนี่ยเราควรอ่านเสียงดังๆพออ่านเสียงดังเราจะรู้ว่ามีคำซ้ำถ้าจำไม่ผิดเมื่อตะกี้ลืมบอกของ แป้งมั้งฮะแป้งก็จะมีคำว่าไม่ว่าไม่ว่าติดกันลองสังเกตดูนะครับมันจะซ้ำเป็นคำซ้ำซึ่งมันจะไม่เพราะถ้าเราอ่านเราจะรู้ก็มีติแค่เล็กๆน้อยๆนี่แหละครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ